ก็เพิ่งเคยจับเงินเกือบสองล้านเนี่ยที่เป็นเงินสด ในชีวิตเลยนะขอกอดแป๊บนึง เดี๋ยวจะไม่เป็นของคนอื่นแล้วไป ไปปิดบ้านกันนะฮะ เฮ้ยในชีวิตก็เพิ่งเคยจับเงินเกือบสองล้านเนี่ยที่เป็นเงินสด ในชีวิตเลยนะที่เพิ่งเคยจับ แต่ในบัญชีไม่นับแต่ที่เพิ่งเคยจับเงินสองล้านเนี่ย ครั้งแรก ไปละขอกอดแป๊บนึง เดี๋ยวจะไม่เป็นของคนอื่นแล้ว ขอกอดแป๊บนึง สมัยก่อนนะเงินพันหนึ่งหายากเลย เย้ หมดสักทีฮะ กับภาระใหญ่โตที่ไม่เคยคิดว่าเด็กบ้านจนๆจะมีปัญญาซื้อได้นะครับอย่างเงี้ยก็คลิปนี้มาเป็นคลิปให้กำลังใจแล้วกันนะครับใครที่เป็นหนี้เป็นสินอยู่นะครับก็ ขอให้หมดหนี้หมดสินเร็วๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลย ที่จะขอบคุณไม่ได้นะครับขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนเลยที่ให้งานแล้วก็ ให้ความเมตตากับเด็กคนนี้แล้วกันเด็กเด็กคนหนึ่งที่มาจากไม่มีอะไรเลยตอนนี้ บ้านหลังนี้เกือบสิบล้านหมดแล้ววันนี้นะครับจะไปโปะบ้านหนึ่งล้านแปดแสนบาทนะครับแล้วก็ ขอบคุณขอบคุณโอกาสขอบคุณทุกอย่างเลยที่เข้ามาในชีวิตแล้วก็แล้วก็ ให้ตัวเองได้ทำอาชีพอาชีพที่สุจริตนะครับแล้วก็ ไม่ต้องไม่ต้องหลบหลบซ่อนๆนะครับอันนี้เป็นเป็นเป็นเงินที่แบบสุจริตมากๆนะครับแล้วก็ขอบคุณที่สำคัญเลย ขอบคุณพระสุดบานแย้มมากๆนะครับขอบคุณที่ มีความพยายามมีความที่ อดทนไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนก็แล้วแต่สุดท้ายที่ขอบคุณไม่ได้เลยฮะขอบคุณพ่อแม่ด้วยนะ ที่เลี้ยงดูลูกมาอย่างดีแล้วก็ฝัง ฝังความคิดให้ลูกมีความคิดที่ดีนะครับแล้วก็ ให้ลูกมีความรับผิดชอบ แล้วก็สัญญาว่าจะดูแลแบบนี้ตลอดไปเรื่อยๆจนกว่า ตัวเองจะ ทำไม่ไหวแล้วนะครับไปเดี๋ยวไปปิดบ้านกันดีใจสิบล้านหมดแล้ว